สเปนและโปรตุเกสตกอยู่ภายใต้ความมืดมิด หลังเผชิญไฟฟ้าดับทั่วประเทศ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เร่งสืบสวนหาสาเหตุ สถานีรถไฟใต้ดินในกรุงมาดริดของสเปนตกอยู่ในความมืด ผู้โดยสารระบุว่าจู่ๆไฟในขบวนก็ดับลง รถไฟหยุด สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้โดยสาร เนื่องจากสเปนไม่เคยเผชิญกับไฟฟ้าดับเช่นนี้มาก่อน ในขณะที่สนามบินกรุงมาดริดไฟลต์บินถูกยกเลิก ประชาชนแห่ถอนเงินสดออกจากธนาคาร ถนนเต็มไปด้วยผู้คนที่ออกมาด้านนอก ขณะที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตในประเทศล่ม ส่วนกรุงลิสบอนของโปรตุเกสตกอยู่ภายใต้ความมืดมิดเช่นกัน ภาพจากนอกตัวเมืองของสเปนแสดงให้เห็นรถไฟค้างกลางรางที่ลียง ประชาชนต้องเดินออกจากรถไฟเนื่องจากเมื่อไร้ไฟฟ้า รถไฟก็ไม่สามารถให้บริการได้ นอกจากกรุงมาดริดแล้วเมืองบาร์เซโลนาของสเปนก็เผชิญกับไฟฟ้าดับเช่นกัน ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวออกมายืนรวมตัวกันบนถนนเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่ทำให้ไฟฟ้าดับได้ สเปนและโปรตุเกสได้ตั้งทีมร่วมกันเพื่อหาสาเหตุ ด้านเปโดร ซานเชส นายกรัฐมนตรีสเปนระบุว่าผู้เชี่ยวชาญยังคงหาสาเหตุของไฟฟ้าดับในครั้งนี้ และไฟฟ้าได้ทยอยกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วในบางพื้นที่